ห้าเกมมือถือสุดฮิตที่ไม่ว่าใครได้เล่นแล้วจะต้องวางมือถือลงไม่ได้อย่างแน่นอน เปิดตัวมาที่เกมแรกกับเกม Just Cause Mobile เกมสไตล์ดิบเถื่อนบึ้มแหลกแหวกหญ้าแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมชนิดที่ผู้กำกับทองเก้ายังอาย โดย Square Enix ได้ประกาศเปิดตัว Just Cause Mobile เกมภาคใหม่ล่าสุดจากซีรีส์ Just Cause แฟรนไชส์ชื่อดังมาลงให้แฟนๆเกมได้เล่นกันบนแพลตฟอร์มของมือถือ ซึ่งผู้เล่นสามารถสัมผัสเนื้อเรื่องของเกมในการเล่นแบบคนเดียว Single Player หรือเล่นออนไลน์กันเป็นหมู่คณะกับเพื่อนก็ได้ เพื่อทำภารกิจแอคชั่นที่มีเอกลักษณ์ของเกม ทั้งการใช้สลิงในการห้อยโหนหรือจะเป็นการดึงสิ่งของต่างๆ รวมถึงการใช้ระเบิดอาวุธยุทโธปกรณ์กำจัดฐานทัพศัตรูให้ราบคาบอย่างสนุกสะใจ โดยตัวเกมจะมีโหมดให้เล่นถึง สี่ โหมดด้วยกัน โหมดแรกจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องที่จะมอบประสบการณ์ให้เราผู้เล่นได้สวมบทบาทเป็นหนึ่งในสมาชิกของโครงการลับ Firebrand และสำรวจโลกภายในเกมขนาดใหญ่เพื่อกำจัดจัดการกลุ่มของ Dark Water โหมดที่ สอง Triple Threat thirty Person ภายในโหมดนี้จะคล้ายคลึงกับเกม Battle Royale ทั่วไป แต่ทางตัวเกมของ Just Cause Mobile นี้นั้นจะแตกต่างกับเกมอื่นตรงที่ภายใน map จะมีผู้เล่น สามสิบ คนแบ่งเป็น สาม ทีม ทีมละ สิบ คน โดดร่มมาต่อสู้บู๊แอคชั่นกันแบบรวดเร็ว ซึ่งผู้เล่นจะต้องต่อสู้เก็บคะแนนพร้อมกับปกป้องฐานของตัวเองเอาไว้ด้วย โหมดต่อมาเป็น Challenge Mode เป็นโหมดที่ให้คุณได้โชว์ฝีมือด้วยการทำคะแนนสูงสุดเหนือคนอื่นเพื่อรับรางวัลพิเศษ หรือจะเรียกโหมดนี้ง่ายๆว่าแข่งขันเก็บแต้มแรงโชว์ scoreboard ท้าทายฝีมือ อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะ Just Cause Mobile
行くわよ。
私には勝てんよ。
มาถึงเกมที่ สอง อย่างเกม FAIRYTALE : FORCES UNITE เชื่อได้เลยว่าเหล่าแฟนๆสาวกเมเรื่องนี้คงถูกใจอย่างแน่นอน FAIRYTALE : FORCES UNITE เป็นเกมมือถือแบบจัดทีมต่อสู้ในสไตล์ Turn Based ที่จะมีเนื้อเรื่องตรงตามแบบฉบับอนิเมะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยทางเราผู้เล่นจะสามารถสร้างตัวละครของเราออกตะลุยโลกเวทมนต์พร้อมตั้งทีมกับเหล่าจอมเวทจากแฟรนไชส์เมชื่อดังอย่าง FAIRYTALE ได้อีกด้วย นอกจากนี้ก็จะมีระบบโซเชียลต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านที่พักทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์และอื่นๆ ใครที่สนใจก็อย่าลืมหามาโหลดเล่นกันล่ะ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลย
FAIRYTALE。
Ladies and gentlemen, please fasten your seatbelts. Some turbulence expected.
มาถึงเกมที่ สาม เอาใจคอเกมสายเอาชีวิตรอดกันบ้างกับเกม Lost in Blue Survive the Zombie Island เกมแนว Action Survival จากค่าย Volcano Force โดยภายในเกมผู้เล่นจะต้องเอาชีวิตรอดจากเกาะร้างที่มีทรัพยากรอยู่อย่างจำกัด ซึ่งตัวเกมจะมีกิจกรรมให้เหล่าผู้เล่นทำอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น quest ต่างๆ หรือกระทั่งการต่อสู้กับเหล่าซอมบี้ที่กระหายเนื้อของเราที่เข้ามาโจมตีทุกสารทิศ การ craft ของใช้จำเป็น สร้างที่พักตกปลาหาอาหารทำอาวุธป้องกันตัวประเภทต่างๆ ใครที่ชอบเกมแนวนี้ก็ลองโหลดมาเล่นกันดู แอดไอรับประกันความมันชนิดที่วางมือถือกันไม่ได้กันเลยทีเดียว แม้จะเรียกกรอกน้ำหรือซื้อน้ำปลายังไงก็ไม่ไป มาถึงเกมที่ สี่ ASTRACRAFT ปลดปล่อยจินตนาการของคุณสร้างสรรค์แบบไร้ขีดจำกัด เกมแนว action shooting จากค่ายยักษ์ใหญ่ NetEase Games ซึ่งหลังจากตัวเกมได้เปิดให้ฝั่งจีนและทางญี่ปุ่นได้มันกันไปก่อนหน้านี้แล้ว ล่าสุดก็ถึงคิวของพี่ไทยอย่างเราได้มันกันบ้าง โดยเหล่าเกมมิ่งสามารถไปหาโหลดได้แล้ววันนี้ทั้งในระบบ Android และ iOS บน Store ไทย โดยจุดเด่นของตัวเกม ASTRACRAFT นี้นั้นจะให้อิสระกับเราผู้เล่นได้จินตนาการรังสรรค์หุ่นรบออกมาในแบบฉบับของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นยานรบหรือยานบินก็สามารถติดอาวุธได้แบบตามที่ใจเราต้องการได้เลย มีโหมดให้เลือกเล่นกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดก่อสร้างโหมดยึดฐานและโหมด multiplayer ที่สำคัญนั้นคือเราสามารถทำการรบได้ทั้งบนบกหรือจะออกแบบยานพาหนะไปยิงศัตรูบนท้องฟ้าก็ยังทำได้ แถมยังมีโหมดทดลองขับก่อนจะนำหุ่นออกไปใช้งานจริงได้อีกด้วยนะ ASTRACRAFT มาถึงเกมสุดท้ายท้ายสุดของ อี พี นี้กับเกมสุดดังที่ถือว่าได้รับการตอบรับจากเหล่าเกมเมอร์และเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือ Global Offensive Mobile หรือ จี โอ เอ็ม เกมมือถือแนว Action เอฟ พี เอส ที่จะพาคุณหวนคืนความหลังสุดคลาสสิกของเกมแนว เอฟ พี เอส ในรูปแบบคุณภาพกราฟิก ทรี ดี ที่สวยงาม ด้วยเทคโนโลยีการแสดงผลของ Engine Unity ที่จะทำให้คุณและผองเพื่อนสนุกเพลิดเพลินไปกับประสบการณ์การเล่นเกมที่คุ้นเคย ผ่านเพียงปลายนิ้วการสัมผัสของหน้าจอมือถือ โดยภายในเกม Global Offensive Mobile นี้นั้นจะมีภารกิจวางระเบิดสุดคลาสสิกและโหมดอื่นๆอีกมากมายที่มาพร้อมกับอาวุธที่ให้เราได้เลือกใช้ถึง สี่สิบ กว่าชนิดด้วยกัน บ่งบอกความเป็นตัวคุณผ่านตัวละครสุดเท่สุดคูลที่ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี ตามมาด้วย skill ปืนสุด exclusive ที่มีเฉพาะในประเทศไทยอีกด้วย แถมบวกต่อความเป็นไทยในแบบฉบับ สองสี่เก้าเก้า ยุคอันธพาลครองเมืองกับ map แผนที่ประเทศไทย ที่ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าตึกราบ้านช่องภายในเกม ถือได้ว่าออกแบบมาเป็นอย่างดีที่สวยไร้ที่ติ แล้วมาวัดความคมกันในเกม Global Offensive Mobile สำหรับ อี พี แนะนำและสปอยเกมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในคลิปนี้ ไอ ไอ Spoil Game ก็ได้นำมาให้เหล่าคอเกมกันพอหอมปากหอมคอ แต่ยังไม่หมดนะ ยังมีเกมใหม่น่าสนใจอีกเพียบ หากใครอยากให้ ไอ ไอ Spoil Game มาสปอยและแนะนำเกมใหม่กันอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง MIDWAY หกสิบเก้า ของ ไอ ไอ Spoil Game ด้วยนะ หนึ่งในแอดมินช่อง MIDWAY หกสิบเก้า และพบกันใหม่ในคลิปแนะนำและสปอยเกมในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า
I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest. I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get charted. Can't be guarded. Nah, I'm the one to get retarded. Get the party started. Yeah, get the party started. Yeah, so let me get up on it. Yeah.